ให้สักบาท ท่านมาให้พระแขกแล้วก็กวาดวัดให้สะอาดเลยเดินจงกรมนั่งสมาธิพอแล้ว เงินเหลือวัน อืม ที่หลวงปู่จะให้หลวงปู่คงแผ่เมตตาให้ นั่นนั่นโดยบารมีเพราะว่าเงินนี้ ไม่มีพระองค์ไหนจะรวยเท่าหลวงปู่เลยสมัยหลวงปู่แบน วันหนึ่งวันหนึ่งโอ้ยเงินเข้า หลวงปู่ไม่เอาไม่สนนะ ลงไป ลงไปหลวงปู่หนู ไม่เอา เหรียญหนึ่งเจ้ามาจำหน่ายจะมาก็ไม่เอา เหรียญหลวงปู่ หลวงปู่เอาเหรียญหลวงปู่ไป ไปจำหน่ายเอาเงินสร้างวัดมันจะได้บุญบ่น้องตกนรกพุ่นแล้วถึงห่วยบ่ไหวแล้วไป บ่ไหวบ่ไหวหลวงปู่ว่าตกนรกพุ่นแล้วภาษาเรา โอ้บ่เอาแล้วเว้ยวันนี้ ท่านจันดีอาจารย์คำบอกในคนละ ท่านจันดีก็ได้เจ็ดแสนต้องคำบอกคงจะได้ล้านกว่า จำหน่ายเหรียญอยู่ในวัดไม่ฟังนะ มันมาอยู่ด้วยมาบ่เอาสักเหรียญอืมหมดขาวันละสองชั่วโมงก็บ่เอาสัก มานึกความว่องไวของจิตใจของหลวงปู่นี่ มานวดขาวันหนึ่งโยม หลวงปู่ว่าไม่ให้เอาอะไรมานึกลองดูว่าหลวงปู่จะรู้จักให้เราคิดถึง นวดขาไปตอนถึงชั่วโมง เอ๊ะนวดขาวันนี้นะ น่าจะให้สักสามแสนค่านวด นึกในใจนี่นะกำลังนวดขาอยู่
อ๋อนึกในใจ
นึกในใจ เบ้ยหนีหนีอย่ามาอยู่นี่มานวดขาเอาเงินนี่หนีหนี อยากได้เงินหนี ไล่เลยมานวดต่อไปเลย พอนวดพอนวดต่อไปแล้วก็ หลวงปู่ขาเจ็บอยู่บ่ขาเป็นปวดขา เจ็บขากำมันนั้นบ่หายหรอก
ขากรรม
อืมเคยหักขา ขาเขียดไว้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเลย
โอ้
แล้วมันจะตามมาแล้วว่ากรรมมันตามมาแล้วมันไม่หาย ขากำ จนหลวงปู่ขาหักจริงๆก็จะแบบจนได้ผ่ากระดูกออก
โอ้ตะเกียบเดียว
คนน่ะมันไม่กลัวนักปฏิบัติหรอกกรรมมันนะ ไม่กลัวเอาหลวงปู่จะได้ผ่าเอากระดูกออกจริงๆนะ อืมวันนี้ก็เลย เข้าใจ กรรม แล้ววันนี้หลวงปู่จะไปนิพพานเรา มันกรรมทั้งหลายที่หลวงปู่สร้างบาปไว้ตั้งแต่หลายชาติหรือชาตินี้เนี่ย มันลุ่มมาว่ามาใช้นี่มาเอานี่ที่กู้นี่คืนอืม ถูกต้องของฉันกันว่า เหมือนกับเหมือนกับโยม โยมติดหนี้หลายคนนะจักสิบคนเนาะพอขายที่ดินได้มันลุ่มมาเลยใช่ไหม
เจ้าเจ้านี่รู้ดีเนาะ
เออมันลุ่มมามาขอเงินอย่างนั้นเราอย่างนั้นเรา หลวงปู่
ถ้าตอนตอนตอนหลวงปู่ใกล้ใกล้นิพพานใกล้มรณะนี่ความจำความคิดอะไรดีไหมครับ
หลวงปู่หายห่วงนามหายห่วงท่าน จำแม่นยำมากเลย เมื่อสมัยเดินธุดงค์ตั้งแต่ครั้งแรก เล่าให้ฟังโง่ประวัติเขียนเป็นเล่มหนาเบลอเลยถ้ามาเขียนนะมาไม่เขียนไม่พูดให้พ่อฟังมันจะมาซักมันมา มาซักหลวงปู่ ซักหลวงปู่ไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนทำยังไงยังไง ไปพบงูไปพบผีอยู่ถ้ำไหนไปพญานาคอยู่ที่ไหน จะอธิบายให้ฟังหมด พระอยู่ในประเทศไทยนี่ก็มีหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ เป็นพระที่เที่ยวธุดงค์มากที่สุดในโลกคิดว่าในในในสมรภะ
เพิ่นเป็นไข้ป่าหลายรอบไหมครับ
อืม เพิ่น เพิ่นใช้แต่พลังจิตรักษาใช่ไหมเป็นมากพระตรงนี้ ยาเราก็ให้กินแต่ใช้แต่พลังจิตตอนเพิ่นอยู่วัดเรานี่ นั่นน่ะเพิ่นอยู่องค์เดียว
ครับ
มันมันเป็นป่ามันก็มีไข้มาลาเรีย หมอเพิ่นเอายามาให้กินยาควินินเนี่ย มันฟังไม่ถนัด หมอบอกว่าให้กินข้างละสองเม็ด
ครับ
หลวงปู่ใส่สิบสองเม็ด
แล้วครับเป็นยังไงครับ
วันนี้มันมันเพลียวันนี้เพลียหายใจแบบมันจะหมดภาษาวันนะนั่งสมาธินี่ มันจะเอ๊ะมันจะไปแล้วนั่นนี่นะมันมันคงอยู่ไม่ได้แล้วมัน หลวงปู่เลยอธิษฐานมันนะ ขอให้ถึงนิพพานเสียก่อนเนอะเธอจะไปจริงๆขอให้บรรลุก่อนถึงที่สุดความทุกข์ก่อนท่านจะไปจึงไป หายวาบโดยสันทันว่า หายหายจาก ความอ่อนเพลียเนี่ยหายดิไม่ต้องกินยาเลยมัน
ทั้งโรคทั้ง
แรงอธิษฐาน หายเลย
โรคขนาดจะใกล้มรณะ
อืม นั่น รู้จักว่ามันจะมรณะแต่ว่าจะพึ่งไปมันไม่ถึงนิพพานให้วางหมดก่อน วางได้จึงไป อืมท่านน่าจังว่าท่านวางเก่งมาว่า คิดเป็นเบอร์หนึ่งที่มาแล้วก็คิดอยู่กลัวหลวงปู่กลับขึ้นไปจังหวัดเลยมันวังสะพุงมัน พอหลวงปู่มรณภาพอยู่เชียงใหม่แล้วก็มาบินเลยขึ้นเครื่องบิน โมยิงเจ็ดสามเจ็ดกลับเลย
แล้วแล้ว อาจารย์ได้วิชาตาดีของหลวงปู่มากี่ปีแล้วครับ
อะไรโอ้อันนั้นคืออันนั้นมาก็ ไม่ค่อยซักกันเท่าไหร่นะ มาไปอยู่กับท่านที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดนั่งอยู่กับท่านเห็นเทพพวกเทพพระธิดาเทพพระบุตรก็อยู่ที่ต้นไทรใกล้ๆหลวงปู่ผิงไฟนะ เขาหนีหมดคน
อ้าวครับ
เขาหนีจนเขาไปอยู่ต้นดูที่บนโบสถ์กันหมด
อ๋อ
ก็เลยตอนนั้นนะหลวงปู่บรรลุธรรมเข้าใจป่ะเขากลัวบาปพวกเทพอยู่ตามต้นไม้
อ๋อ
ใกล้ๆมันหนีหมดเลย เขาไม่อยู่สูงกว่าใช่ไหม
ครับ
เขากลัวบาปเขาไปอยู่โน่นหมด
ศูนย์เจ็ด
มานั่งไปไปเห็น เทพแต่ก่อนมันอยู่นี่นะ ตอนนี้มันย้ายหนีไปอยู่พุ่นหมดนั่นมันเป็นยังไงหลวงปู่เออมันก็ตาดีอยู่เว้ย มันเห็นเนี่ยว่าท่าน นะ มันก็เห็นเนาะมันมาแค่นี้แหละมันทำไม มันก็ไม่อยากให้ติดให้เห็นเห็นหลวงปู่ตื้อ ที่มาตั้งแต่ศูนย์หกนั้น
โอ้ลูกศิษย์สิบกว่า
อืมศูนย์หกมันมา อยู่กับหลวงปู่ตื้อ นี่เห็นหลวงปู่ตื้อเห็นอย่างนั้นนะมันอยากได้ หลวงปู่เห็นแล้วก็ถูกหมด
ก็ปีเดียว
ว่าอะไรก็ถูกหมด
ก็ปีเดียวเองครับ
อืมข้ามปีหนึ่ง เลย เดินจงกรมถึงตีสองคุณนะยังพัก นวดขาหลวงปู่ถึงเที่ยงคืนแล้วเดินจงกรมอีกสองชั่วโมง แล้วก็พัก พักชั่วโมงยี่สิบนาทีตื่นนั่งสมาธิ ถึงตีห้าก็ไปทำความสะอาดศาลาคนทำความเพียรมันตื่นตลอดเลยเนี่ย
พักพักนี่คือเอนเอนนอนเลยครับ
นอนนอนพักผ่อน วันนี้ก็ ไปเห็นโยมโยมมาจากสลวงมา เห็นเดินถือดอกไม้มาสามดอก มือหนึ่งมือหนึ่งถือรองเท้า ใส่หมวกนี้ เดินเข้ามาใกล้ๆกุฏิเห็นใกล้ๆกุฏิเนี่ยวันแรก เดี๋ยวอีกทุกสักสองชั่วโมงกว่าโยม ถือรองเท้าถือดอกไม้มาจริงเอาเข้าท่าเลยตอนนี้ เห็นใกล้ๆใกล้ๆเลย
ก็ได้วิชา
ใกล้ๆนี่ก็เร่งปฏิบัติก็มันก็เห็นไกลออกไป
โอ
ที่ประตูวัดคุณ
้
ลอม มาดูไปไปอีกไกลมันก็ไปสองกิโลคุณมันค่อยไกลไปไกลไป
อ๋อขยับขยาย
อืมอันนี้หลวงปู่ถามหลวงปู่แหวน อืมถามหลวงปู่แหวน ตอนนั้นสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายก ดร.เชานั่นก็เป็นองคมนตรีใช่ไหม
ใช่
นิมนต์ไปแผ่เมตตาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ภูพิงมาอยู่กับหลวงปู่วันนั้น จะนอนอยู่ด้วยนะสัญญาธรรมศักดิ์กับเป็น ดร.เชานอนอยู่วัดพระปัตมานวัดแม่ชัง มนต์หลวงปู่ไปแผ่เมตตาให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระพาอักเสบคือปอดอักเสบไปเมืองฝางมันหนาวใช่ไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นมนมนหลวงปู่แหวนเลยครับ
อืม หลวงปู่เชิญ วันแรกแล้วไปนอนอีกคืนหนึ่ง ในสองคืน มนต์ปู่เชิญท่านมนต์แทน ผมแนวสันด็อกเตอร์เซาผมมนต์ไม่ได้ มารถเบนซ์สีขาวไปจอดพึ่งทางพึ่งขึ้นรถพึ่งขึ้นเข้าถึงวัดได้
เดิน
บัดนี้ บัดนี้ หลวงปู่ก็เลย
เป็นผ้าห่มพุทธเมตตาอินเดีย
อืมอืม บัดนี้ก็เลย มนต์หลวงปู่ลองดูหลวงปู่นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาพาธเป็นพระพาอักเสบคือปอดอักเสบ นิมนต์หลวงปู่ขึ้นไปภูพิงพระแผ่เมตตา ท่านมองหน้าอย่างนี้ ไม่มองหน้าเรา หลวงปู่อืม มันเป็นไม่มองหน้าเราก็ โอ้ยอาจารย์ท่านว่างเนี่ย จะไปแผ่เมตตาอย่างผู้พิงเนี่ย คนห่วงแผ่นดิน คนบ้านอย่างนี้ เอาแผ่เมตตาในรอบโลกคุณผู้พิงอยู่ใกล้ๆนี่เองมันว่า
โอ้
มาแผ่รอบโลกคุณนะแผ่เมตตา หมดโลกโลกเขาอยู่อยู่นี่แผ่ทั้งโลก
เออ อืม
อันนี้ใกล้นิดเดียวยังไม่ต้องไป
อืม
พูดแค่นี้หลวงปู่ตอบตอบอาตมา ขอโอ้ด็อกเตอร์ปัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกกลับ หลวงปู่ได้พูดแล้วไม่มีทางที่จะไม่ได้นะ เพราะหลวงปู่เป็นพระที่เด็ดขาดเด็ดขาด เคยจำพรรษาที่นี่สิบเอ็ดปีนมนมารับผ้าไตรก็ไม่มารถยี่ห้อไหนไปรับก็ไม่มา
อืม
เด็ดขาดแค่ไหน
โอ้
วัดไหนถ้าได้จำพรรษาแล้วนี่ท่านได้ออกแล้วนี่ จะรถยี่ห้อไหนไปรับจะมนยังไงนี่ท่านให้มาแล้ว บ้านอยู่ให้แล้ว
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินเห็น
เด็ดเด็ดขาดไหม เด็ดขาดโดยไม่คืนไปที่เดิม โหไม่ไปนิพพานได้ยังไง เด็ดขาด แต่นิพพานเนี่ยคล้ายๆว่า พูดอย่างง่ายๆมันมันโยมรวยว่าอย่างนี้ดีกว่า โยมแต่ก่อน แต่ก่อนเคยจนเนาะพูดอย่างนี้ วันนี้โยมรวยไป มีรถมีเรือมีเครื่องบินบินประจำตัวมันพูดอย่างนี้ดีกว่ามีบ้านอยู่ดี อ่าอยู่สบายดีดีโยมยังไปเยี่ยมคนจนอยู่เข้าใจไหม อ่าเปรียบเทียบอย่างนั้นคนถึงนิพพาน เป็นคนที่รวยที่สุดเลยคนอยู่นิพพาน เป็นคนพอคนอิ่มหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่เป็นคนจนเป็นคนรวย เงินนี่มันไม่อยากได้แต่มันรวย ตอนนิพพานมันรวยกว่าเงินมัน นะตรงนั้น โยมอยากให้เข้าใจวันนี้มหาตมา หลวงปู่มหาบางทีวันเว้นวันนะ เงินเว้นวันท่านมาไหนคุยกับแขกนานๆนะสิเตรียมตัวไว้เลยนะ มีแม่พระสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิแล้ว ขึ้นบันไดไปจักไหมเข้ายืน ด่านั่นเลยสักวันหนึ่งกลับครู เมื่อก่อน บางทีก็ ห้าวันบางทีก็ข้ามวันเดียว อืมข้ามวันเดียว ท่านมาจะนิมนต์หลวงปู่ มาก็ตีประมาณตีสามครึ่ง น้ำนดส่งจิตเข้าไปฟังมันสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่ลูกหลานจะมาถวายอาหารเช้าด้วยวันนี้ อืม หลวงปู่คอยลูกหลานหน่อย นิมนต์ไว้ พอตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าพระพวกอยู่นั่นมา ก่อนมาไปถึง หลวงปู่บอกเมื่อเช้านี่บอกว่าท่านอาจารย์จะมาถวายอาหาร พวกผมไปถวายน้ำล้างหน้าหลวงปู่ เห็นเห็นตัวอย่างนี้เลยนะเข้าใจว่า พอเราส่งจิตเข้าไปเห็นตัวเราอย่างนี้เลยถามคุยกันได้ นี่แหละเป็น เป็น เป็นจิตที่คุยกับจิต อันนี้ผู้ที่เพิ่นบรรลุธรรมเพิ่นไปคุยกันเพิ่นบ่ได้ไปด้วยตัวเพิ่นส่งจิตไปคุยกัน แต่เว้นจากจะฌานไป ฌานไปเหมือนหลวงปู่ป้องกับหลวงปู่ตื้อสนองฟัง กลางคืนมานั่งคุยกันมีแต่เท่าๆเอ๊ะเท่าๆกันกับหลวงปู่เรา
ขออนุญาตนะครับ
อืมนะครับไม่ต้องบีบแรงเลยผู้อะไรบีบแรงมันเจ็บ
ไม่ต้องมีเลย <laughs>
มานี่ถึงเมื่อเช้ามาปูอาสนะไว้ หลวงปู่เท่าๆทั้งหลายสักองค์ไหนจะบวชก่อนบวชหลังเราปูไว้นี่แล้ว พอปู่ตื่นเมื่อเช้ามามูมีสักองค์มีแต่หลวงปู่เจ้าขององค์เดียว หลวงปู่คุยกันอยู่เมื่อคืนไปไหน เพิ่นชานกำวัดมันหมดแล้วแต่กลางคืน พวกสูเจ้าตายแต่นอนมันแต่บ่ภาวนามันเห็นว่า เขาก็ไปว่าท่านไปคุยกันวัดอื่นกับองค์อื่นเขาก็ไปที่กัน นั่นนะ เพราะเพิ่นฌานไปบนอากาศได้ หลวงปู่ตื้อเพิ่นไม่เชื่อเลยเพิ่น อยู่นครพนมเนี่ยคำท่าแขกเขาเห็นบอก โมเมนที่สวริตจะโตนน้ำตายดอกอีสานบ่รวยเพิ่นโมเมนที่นั่น สวริตว่าถ้าอีสานไม่รวยจะโดดน้ำโขง
ปู่ครับเดี๋ยวลูกจะกราบลาปู่แล้วครับขอพระหน่อยครับ
อืม แบบนี้ก็เลยมาพูดที่จบให้ฟังนิดหนึ่ง แล้วมันมันข้างลมจะไม่เข้าใจ หลวงปู่ตื้อเพิ่นบวชได้สามพรรษาเพิ่นยืนอยู่ฝั่งฝั่งนครพนม หลวงปู่เดินลงไปในน้ำน้ำโขงเหยียบน้ำไปนี่เหมือนแผ่นดินเลยเดินงงไปไปถึงท่าแขกก็เดินกลับขึ้นมาให้ดู หลวงปู่ตื้ออัศจรรย์ น้ำไหลอยู่นี่เหยียบไปอย่างอย่างกระดานนั่น นั่นแหละดูดูด้วยบุญบารมีเนี่ยมันยากมันเหลือเกินนะเขาเรียกปฐวีกสิณังเข้าใจป่ะ
เพิ่นทำไว้
เพ่งใส่น้ำนี่เป็นแข็งเลยเป็นน้ำแข็งให้เดินได้เลย
โอ้
ในอำนาจบุญบารมีแต่ละองค์หลวงปู่แหวนนี่จะเห็นชัดตรงลมมันพัดฝนเข้าไปในวัดลมแรง มาอยู่ หลวงปู่นั่งกำหนดตรงวายโยกสินังพัดฝนกับลมหนีไปที่อื่นเลย มันพลังของพลังจิตเนี่ยมันนะมันสามารถจริงๆนะ
อืม
ไม่น่าจะเป็นได้ของลมธรรมชาติก็ผลมาเนี่ย เพ่ง เพ่งวายโยกสินังเป็นลมเหมือนกันพัดลมหนีพัดฝนหนีได้ ใจจำมันเรื่องใจจำ นั่นน่ะ พลังจิตของคน มันมีปฐวีกสินังอาโปกสินังเตโชกสินังวายโยกสินัง หลวงปู่ผางวัด มันจาคีรีมันจะได้ปฐวีกสินัง
โอ้
พอเอาน้ำไม้ทำน้ำมนต์มาไม่เห็นด้วยนั่นโยมมาเล่าให้ฟัง
ครับ โอ้
อยู่นั่นละไม่ต้องเอามาใกล้น้ำมนต์นั่งอยู่อ้อยข้างเจ้าของมัน นั่งรับตา แล้วแล้ว ตักกินเสียมันตักเปิ๊กเป็นก้อนน้ำแข็งเลย เอาหม้อคว่ำเขย่าก็ไม่ออก โอ้ยกินมาได้หรอกหลวงปู่มันแข็งเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว
ครับ
ตั้งไว้นั่นแหละ รับตามแล้วอืมเอาอืม เตโซที่นังละลายน้ำ เอาตักกินซะแล้วละละป๋อมตักกินได้เลย ขนาดใน พลังจิตเนี่ย อืมเนี่ยวันนี้หลวงปู่พรหมอยู่นี่บนอยู่ไม่ได้เห็นเดี๋ยวมาใหม่หลวงปู่ที่เป็นอาจารย์นัดมาอืม
บ้านดงเหรอครับ หลวงปู่พรหม
ส่วนนัตมาบวชองค์แรกอายุสิบสองปี
อ๋อ อ๋อ
คนคนทำเขื่อนก่อนหมู่นั้นเป็นห้วย มันไม่ปิงทำสามสามเขื่อน กั้นน้ำไว้ มันแรงเราทางอีสานน้ำมีนกเป็ดมันก็มาเป็นพันๆใช่ไหมกลางคืน มาอยู่ พอหญ้าหญ้ามันเกิดมันก็มาอยู่ในน้ำโยมพวกหัวดื้อเอาปืนมันลักยิงมันบินขึ้นมาเจ็ดสองสามร้อยตัวมันเป็นแผ่นนะใช่ไหม
ครับ
ยิงมัน ว่านกเป็ดตัวหนึ่งยี่สิบห้าบาท ได้ค่า อืม ว่าอย่างนั้น มันนี้ยังมายิงอีกเอาตัวละห้าสิบบาท หมูห้าสิบบาทไม่ใช่น้อยเนาะสมัย <laughs> มามายังเป็นโยมอยู่ <laughs> อายุสิบสองขวบ <coughs> ไม่เชื่อ ไม่เชื่อถึงปู่ยุกุติ พอเสียงปืนยิงนกมันนงบินออกจากวัดเสียงปืนดัง
ครับ
ล้มลงก็นอนกอดปืนตัวแข็งมันใหม่
เอา
กลับบ้านไม่ได้แล้วนอน อุ้มปืนอยู่นั่นกอดปืน
โอ
อืมเห็นบอ้กว่าทวีที่นังเพ่งเห็นตัวเราเนี่ยนี่แข็งมันไหม่เลย
ตายไหมครับ
นอนลงกันอยู่นิ่งเลย
โอ้
ตาก็ไม่ไม่หลับเลย ต้องมามนหลวงปู่ไปแผ่เมตตาให้จึงลุกกดกลับบ้านได้นะ โอ้บอกไอ้เด็กถือปืนมาใกล้กับมามันมันกลัว นี่แน่นั่นน่ะปฐวีกับชินังเขาได้ว่า เพ่งแต่คนคนก็แข็ง
ครับ
มหาจัน แต่ไม่ไม่ได้เห็นหลวงปู่มั่นทำ คาถาโทน ให้มหาทองจันทร์เป็นพระบวชได้สิบสี่ปี <coughs> เตียงสิริขันธ์เขาได้ ให้อดข้าวสิบห้าวันให้กินแต่น้ำทั้งที่ทำคาถาให้
โอ้
ให้นั่งสมาธิ เตียงสิริขันธ์มันสู้ได้สิบห้าวัน กินแต่น้ำจะจะตายแล้วมันจะเป็นลมมัน สิบห้าวันไม่กินข้าวเลยสักคำเดียว ได้วันนี้มหาทองจันทร์อยากได้อดข้าวเอาสิบห้าวันเหมือนกันได้สิบสี่วันเกือบตายวัน <laughs> หลวงปู่เลยสงสารเลยให้
ไม่ได้เลย
ให้ วันนี้เอาปืนเนี่ยปืน เอ็ม สิบหก ยิงคาถาเป็น เป็นน้ำไหลเลยลูกปืนเป็นเหล็กนะไหลจอกจอกจอกคนนะดูด้วยพลังที่ไม่น่าจะเป็นได้เหล็กเนาะ
ครับ
ลูกปืนเหล็กเป็นน้ำไหลออกจากปากกระบอกปืนไหลจอก จอกกลายเป็นจอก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 เป็นน้ำมัน ลูกเป็นลูกปืนเลย นั่นมันไม่น่าจะขังปานนั้นมาวะ <laughs> คาถานี่นะ
โอ้
ความศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นเนี่ย
ครับ
อืมปู่มั่นเอาไว้ดู นั่นแหละ มันอัศจรรย์มากับอัศจรรย์ อันที่อามาทำเห็นโยมเห็นนี่ไม่คิดแบบพญานาคเนี่ยเจดีย์เดี๋ยวค่ำมันนี่จะได้มากี่ตัว
ยัง
มาบอกบอกมา มาอยู่อเมริกา เจดีย์หมดเลยนี่ เอาให้โยมดู เขียนไม่เป็น
แต่
เนี่ยเจดีย์ เดี๋ยวค่ำวันนี้จะได้กี่แสงดูก่อนใครจะได้
เอ้าอาจารย์เขียนหนังสือมาได้แล้วครับ
คนใดจะได้เอารับพรก่อนมันพรแล้วก็จะแจกของเนาะโอ้ อันนั้นหมู่หนึ่ง ให้หนังสือ อืม